สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ I am Ekka Channel นะครับ วันนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2563 ครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับ นครบาลจับ นครบาลคือหมายถึงตำรวจอะแหละ ตำรวจนครบาลจับแคชเชียร์สนามกอล์ฟลักบัตรลูกค้ารูดล้างหนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันเป็นไม่ได้แล้วเหรอวะนะครับ วันที่ 3 ตุลาคม 2563 ครับพลตำรวจเอกอิสเรศปาลาพงศ์ครับ ผู้กำกับการกองกำกับการ 3 กองบังคับการการสืบสวนนครบาลนะครับ กำลังจับกุมตัว นำกำลังจับกุมตัวครับ นางธันวาสืบวงดิตอายุ 44 ปีครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นคนจันทบุรี อาชีพแคชเชียร์หลังก่อเหตุลักบัตรเครดิตชาวต่างชาติรูดซื้อของโดยจับกุมตัวได้ที่บริเวณเคาน์เตอร์แคชเชียร์สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาครับ นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นครับได้ไปใช้บริการที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งครับตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเป็นประจำด้วยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ได้กลับบ้านพักกรุงเทพตามปกติ ต่อมาวันที่ 7 กันยายนได้ตรวจดู SMS จากโทรศัพท์ของตนครับ พบว่ามีการใช้บัตรในการซื้อของตั้งแต่วันที่ 5 กันยาถึง 7 กันยารวม 6 ครั้ง โดยสินค้าที่รูดไปเนี่ยมีทองรูปพรรณด้วยเว้ยเฮ้ย สิ่งของเครื่องใช้รวมราคาเกือบแสนบาท เมื่อทราบถึงได้โทรไปแจ้งอายัดไปยังธนาคาร ซึ่งเป็นเจ้าของของผู้ออกบัตร ให้ทำการอายัดซะ ช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันปรากฏว่าเวลาช่วงบ่ายของวันที่ 7 กันยายนเนี่ยมีการนำไปใช้อีก แต่ก็ไม่ผ่านนะครับ ที่สนามกอล์ฟดังกล่าวนะ จึงมาแจ้งตำรวจให้ช่วยสืบสวนหาตัวคนร้าย แล้วก็ได้พบว่าคนร้ายก็คือนางธันวานี่แหละซึ่งเป็นแคชเชียร์ของสนามกอล์ฟดังกล่าวครับ จึงได้ขออนุมัติหมายจับศาลจังหวัดชลบุรีก่อนเดินทางไปจับกุมไว้ได้นะครับ ด้านผู้ต้องหาให้การรับสารภาพครับว่าสาเหตุที่ทำลงไปเนี่ยเนื่องจากกู้เงินในทุนนอกระบบไว้ในพื้นที่อำเภอศรีราชา20%มาลงทุนเล่นแชร์ลูกโซ่ มาลงทุนเล่นแชร์ลูกโซ่ โอ้โห วงแชร์ชื่อดังที่เคยตกเป็นข่าวแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่หวังไว้ ประกอบด้วยเศรษฐกิจขาลงเป็นเพราะช่วงแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 จนทำให้ ไม่มีเงินส่งนะครับจึงได้คิดว่าก่อเหตุลักษณะนี้กับชาวต่างชาติที่มาใช้บริการนั้นคิดว่า ทางเหยื่อคงจะไม่เอาเรื่องกระทั่งมาถูกจับกุมดังกล่าวเบื้องต้นแจ้งข้อหาลักทรัพย์เอาไปเสียซึ่งเอกสารใดของผู้อื่นใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นซึ่งได้ออกให้แก่ผู้ มีสิทธิ์ใช้โดยมิชอบนะครับเพื่อใช้เบิกถอนเงินสดในประการที่จะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นและประชาชนนะครับก่อนนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.ศรีราชาจังหวัดชลบุรีดำเนินตามกฎหมาย ต่อไปนะครับผม